สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังพึ่งบุญทีวีอยู่นะครับ พบกับผมเหมือนเดิม ก็มาคุยเรื่องสัพเพเหระ เกี่ยวกับธรรมะบ้าง เกี่ยวกับการเมืองบ้าง เกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้าง มีบันเทิงบ้าง รายการนี้ก็ผสมผสานกันไป ตาม สภาวะ ที่ผู้พูดจะนำมา วันนี้คุยถึงเรื่องของธรรมะ แล้วก็ศีลห้า วันนี้คุยเฉพาะเรื่อง ข้อที่หนึ่งของศีลห้า ใช้เวลาไม่มากหรอกครับ ศีลห้าเนี่ย จริงๆแล้วเป็นศีล เบญจศีลเป็นศีลระดับต้นๆที่ ฆราวาส อย่างเราเราเนี่ยปฏิบัติได้ ซึ่งถามว่ามีศีลห้าไว้เพื่ออะไร มีศีลห้าไว้เพื่อ ต้องการให้ มนุษย์ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ทำลายซึ่งกันและกัน เพราะว่ามนุษย์นั้น มีอะไรอะไรที่พิเศษหลายอย่าง ที่ธรรมชาติให้มา ทีนี้มนุษย์นั่นแหละ เป็นผู้ที่มีมันสมองวิเศษแล้วก็เอาสิ่งที่ธรรมชาติให้มาเนี่ย ใช้เกินขอบเขต ใช้มากไป พอใช้เกินไปเนี่ยมันก็ไปทำให้ เกิดความเดือดร้อน ต่อสังคม ต่อบ้านเมืองต่อประเทศ ก็เลย พระพุทธเจ้าต้อง กำกับไว้เป็นเบญจศีลคือศีลห้า โดยเฉพาะผมจะคุยในข้อที่หนึ่งนะครับ ศีลห้า ข้อที่หนึ่งอะไรเอ่ย <laughs> ก็ปานานะครับปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเหมือนกับที่ เวลาตอนก่อนที่พระจะเทศเนี่ยนะ ผมว่างานศพทุกงานก็จะต้องได้ฟัง ศีลห้า และโดยเฉพาะข้อที่หนึ่ง นี่เป็นข้อสำคัญมากเลยครับ ที่จะทำให้มนุษย์ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และก็มนุษย์ไม่ สมควรที่จะเบียดเบียนสัตว์ด้วย ไม่ว่าสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์อะไรก็ตาม ถ้าเรามีศีลข้อที่หนึ่ง เราก็จะเกิดความเป็นผู้ที่มี ความสะอาด ในระดับต้นๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆคนเราเนี่ยถ้าหากว่า ไม่มีการเข่นฆ่าไม่มีการทำลาย ไม่มีการ โรมรัน นะเพื่อที่จะ ค้าขานเอาเป็นเอาตายกัน เนื่องด้วยกิเลสเนื่องด้วยตัณหา เนื่องด้วยอุปาทาน เนื่องด้วยการยึดติดอะไรต่างๆที่ ทำให้บ้านเมืองสังคม ทั้งเล็กตั้งแต่ครอบครัวไปจนถึงสังคมระดับประเทศ เดือดร้อนก็เพราะเรื่องการเบียดเบียนซึ่งกันและกันการทำร้ายซึ่งกันและกัน วันวันหนึ่งเรารับฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องการฆ่า การทำลาย กันไม่หวาดไม่ไหว เปิดมาทีวีช่องใดเปิดมาโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นในเฟซของอะไรในออนใน YouTube ในอะไรก็ตามแต่ ข่าวฆ่ากันทำลายกัน โดยเฉพาะมนุษย์ต่อมนุษย์เนี่ย มีไม่ขาดสายมีมาให้ดูกันทุกวัน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีการทำร้ายทำลาย การฆ่า กันอยู่อย่างนี้ ก็หวังได้ว่าสังคม จะเป็นระดับเล็กจนถึงระดับใหญ่ ก็ยังคง มีปัญหาอยู่ร่ำไป ศีลห้าเนี่ย ก็บอกแล้วว่าปาณาติปาตา ก็คือห้าม ทำร้ายสัตว์ ห้ามฆ่า ไม่ว่าจะเป็นฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์อะไรก็ตามแต่ นะ อย่าไปฆ่ามันเลยครับ ถามว่าผมมาพูดอย่างนี้ทำไม ผู้พูดเอง เคยทำมาก่อนแล้วทั้งนั้นแหละครับ มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อตัวเองทั้งหมดเลยครับ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะฆ่าตั้งแต่ฆ่ายุง นะ ตั้งแต่ฆ่ายุงการแก่ทำร้ายยุงไปฆ่าฆ่าฆ่ากันไปจน ฆ่ามนุษย์ด้วยกันเอง ทำร้ายทำลายด้วยกันเองแล้ว ยิ่งเป็นเรื่อง ที่ ไม่สมควรอย่างยิ่ง คนเราถ้ามีอะไรยึดติดไว้สักอย่างหนึ่ง ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติได้แล้วจริงๆสักข้อหนึ่งก่อนเนี่ย เราก็จะเริ่ม มีความคิดกว้างขึ้น อยากจะฝึกอยากจะหัด ในเรื่องราวของสัจธรรม ข้อข้อต่อไป นะ ผมคิดว่า ยุคนี้ เป็นยุคที่โหดร้าย เป็นยุคที่ น่าขยะแขยง เป็นยุคที่น่าสลดหดหู่ เป็นยุคที่ ตาม โหร บุคคลสำคัญสำคัญระดับโลก ก็ทำนายทายทักมาแล้วว่ายุคนี้แหละ เป็นยุคที่โลกเนี่ย ตกต่ำมาก เรื่องอะไรที่เลวๆร้ายๆก็จะเกิดขึ้นในยุคนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้โหร ทำนายถูกนะ ก็เราต้องฝึกหัด นะปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราฝึกฝึกหัดประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหร หมอดู หรือว่า อาจารย์ต่างๆผู้ที่มี ความสามารถ ดูดวงชะตาราศี ไม่ว่าจะเป็นดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นทางเลขโหทางโหราศาสตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ย นะ จะไม่มีวันที่จะทายถูกเด็ดขาด ถ้าเราปฏิบัติได้ ดังที่พระพุทธเจ้าสอน เพราะมันจะฉีกแนวไปเลย เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีอะไรที่จะมาบีบคั้น ให้เป็นไปตาม ลื่นไหลไปตามชีวิตของโลกได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราถ้าเราหักห้ามใจ และยังชั่งใจว่า สิ่งไหนที่เรากระทำลงไปสิ่งนั้นก็จะมากระทบตัวเราเอง เหมือนกับเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์เขาร้องเพลงบูมเมอแรงนะครับ แล้วก็มีหลายเพลงนะ ที่นักร้องเอาไปร้อง ทั้งนักร้องลูกกรุงทั้งนักร้องลูกทุ่ง เพลงฝรั่งอะไรก็มีนะ เขารู้จักด้วยศาสนาพุทธนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะคิด จะล้างจะทำลายจะทำร้ายเนี่ย ถ้าเรานึกถึงศีลข้อที่หนึ่งนะ มันก็จะเป็น เครื่องมือเครื่องมือหนึ่ง และเป็นบาทเป็นฐานฐานหนึ่ง ที่ทำให้มนุษย์ เริ่มที่จะรู้จัก และเข้าใจ สัจธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปฆ่ามันหรอก ไม่ต้องไปฆ่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรืออะไรก็ตามแต่ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้ามันจะตายด้วยธรรมชาติก็ให้ตายไป ถ้า เหมือน สัตว์ป่าที่อยู่ในป่า มันจะฆ่ากันเองมันจะกินกันเองมันจะทำร้ายกันเองนั่นก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามมันได้ หนึ่งก็ด้วยเราไม่เห็น ใช่ไหมและเราก็อาจจะไม่ไปช่วยได้ สิ่งที่เราช่วยได้ก็คือหนึ่ง ตัวเราเองนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลยเราไม่สมควรไปทำร้าย ไม่ว่าผู้นั้นจะอ่อนแอกว่าเรา ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่กว่าเราแต่เราเกิดบันดาลโทสะชนิดไหนก็ตาม เราก็ไม่สมควรที่จะลงมือทำการฆ่า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น มันล้วนกระทบต่อตัวเราเอง ผมก็เคยฆ่าเหมือนกันครับ ฆ่าสัตว์ยิงนกตกเบ็ดตกปลาตกนู่นอะไรหลายเรื่องนะครับ มีการชกต่อยมีการทุบตีมีการนู่นนี่นั่นกัน กินเหล้าเมายาปลาปิ้ง ผู้หญิงผู้หญิงอะไรเนี่ย ผมก็เป็นคนเลวมาก่อนแล้ว พอเราเป็นคนไม่ดีมาก่อนเนี่ยเราก็รู้ว่าเออคนไม่ดีทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างโน้นเนี่ย ประกอบกับเราสนใจในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยเนี่ย แล้วเราก็จะต้อง ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆวัน ให้ได้วันละนิดวันละหน่อยผสมกันเข้า วันนี้นิดหนึ่งอีกวันหนึ่งนิดหนึ่งอีกวันนู้นนิดหนึ่งผสมผสมรวมกันเข้า เราก็จะได้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนได้มากขึ้นมากขึ้น คล้ายๆกับเราเอาเงินไปฝากธนาคาร เราฝากวันนี้ฝากร้อยบาท พรุ่งนี้ได้กำไร ได้กำไรเท่าไหร่ก็หักกินเหลือกินใช้เหลือแล้วเหลือใช้เหลือกินแล้ว นะอ้าวก็ไปฝากเพื่อที่จะเก็บไว้รักษาตัวบ้าง เพื่อที่จะ มีอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องเอามาใช้ก็เอามาใช้ซะ เหมือนกันครับ เราฝึกหัดทำดี โดยการโดยการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกวันทุกวันวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อย เก็บเล็กผสมน้อย นะจนเรามี ความรู้ แล้วก็เรานำมาปฏิพฤติประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราก็จะได้อานิสงส์หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเราเอ๊ะเราทำไมเราเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมเราเกิดมีความคิดอย่างนี้ คนเราเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะดีที่สุดเท่ากับการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เปลี่ยนแปลงคนอื่นนะเปลี่ยนแปลงยาก เปลี่ยนแปลงยาก เปลี่ยนแปลงสิ่งอื่น เปลี่ยนแปลงสิ่งรอบกาย เปลี่ยนแปลง สิ่งภายนอกมันมันค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าหากเราทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้านี่สอนให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ อย่ากลายเป็นศรีธนญชัยซะแล้ว <laughs> เปลี่ยนแปลงตัวเองนี่หมายถึงว่าเปลี่ยนด้านจิตใจ เปลี่ยนทางด้านจิตใจ ไม่เหมือนศรีธนญชัยนะ เหมือน อ่าพ่อแม่มันเป็นนิทานนะปรำปรา ก็ดูกันทุกคนแหละนะ ที่พ่อแม่ออกไปทำงาน บอกว่าให้เลี้ยงน้องด้วย อย่าลืมนะ ดูแลน้อง อาบน้ำอาบท่า ดูแลเช็ดน้องเช็ดถูให้น้องสะอาดนะทำความสะอาดให้น้อง ร่างกงร่างกายอะไรก็ว่ากันไป ศรีธนญชัยก็ไม่รู้หรอก หรือว่ารู้ ทำเป็นไม่รู้เพราะมีเยอะเนี่ยเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็เลยเนี่ยเวลาพ่อแม่ไม่อยู่ก็จับน้องมาแล้วก็ กรีดพุง อ้าวก็ ศรีธนญชัยก็ตามตามทำตามพ่อแม่แล้วไง ก็ล้างน้องให้สะอาดที่พ่อแม่สั่ง แต่ไม่สั่งกับใครไปสั่งกับศรีธนญชัย นะ เรียบร้อยครับ ผ่าท้องน้องแล้วก็ล้างไส้ล้างอะไรทุกอย่างสะอาดหมดเลย พ่อแม่พ่อแม่มาถามว่าเป็นไง น้องเรียบร้อยแล้วครับ ผมผ่าท้องผมผ่านู่นผ่านี่ล้างน้องสะอาด <laughs> นั่นเป็นนั่นเป็นนิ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 ทานนิยายนะ <coughs> ทีนี้นะครับเราก็มาถึง <coughs> การประพฤติปฏิบัติศีลเนี่ยนะครับ พอเรารู้แล้วว่าการฆ่า นะทั้งการฆ่าสัตว์ทั้งการฆ่าใครต่อฆ่าใครก็ตามนะ และไม่ว่าจะฆ่าโดยวิธีใดก็ตามนะครับ มันก็ล้วนที่จะกระทบต่อผู้กระทำนั้นเสมอ ดังที่ผมได้เอ่ยเอื้อนไปแล้ว และผมเองนะครับ ก็ยังต้องรับ สิ่งที่ผมกระทำไว้ ถึงแม้ว่าผมจะประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา นะตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนนอนในแต่ละวันแต่ละวัน ผมปฏิบัติธรรมแบบพระพุทธเจ้าสอนนะครับ คือปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงก่อนนอน นะ คือปฏิบัติ อยู่ทุกลมหายใจ เข้าออก ในขณะที่เราปฏิบัติหน้าที่การงาน ในขณะที่เรากำลังทำกิจกรรม ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับสังคม เราก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยในขณะนั้น เราทำงานเราก็ปฏิบัติธรรมได้ในเวลาทำงาน <coughs> เราจะทำอะไรก็ตามเราสามารถปฏิบัติธรรมได้เลย เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ ระยะเราให้ไปนั่งหลับตา เข้าฌาน แต่งชุดยูนิฟอร์ม แล้วเดินทางไปไกลๆ เพื่อที่จะไปประพฤติปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมที่บ้านนี่เลยครับ ท่านปัญญานันทะอโทติอโทใช่ครับท่านปัญญานันทภิกขุ ซึ่งเป็น พระผู้น้องของท่านพระพุทธทาสภิกขุนะครับ ก็ได้นำเสนอบอกอยู่แล้วว่าการที่เราจะเป็น คนดีในนั้น เราก็ประพฤติแล้วก็บวช อยู่ที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบวชแล้วเข้าวัด คนถ้าจะมีความสะอาด <coughs> อยู่ที่บ้านก็สามารถทำทำสิ่งที่สะอาดให้กับตัวเองได้ ก็เหมือนท่านพุทธทาสภิกขุก็บอกอยู่เสมอว่า เราเป็นพระในบ้าน ทำให้ลูกได้เห็นว่าเราเน่ะ เป็นพระ จริงๆไม่ใช่เป็นพระแต่เฉพาะเพียงเกิดมา และเลี้ยงดู ท่านนั้นไม่พอหรอกครับ ถ้าเป็นเพียงแต่ว่าพระ ที่ก็สอนว่าพระในบ้านพระในบ้านก็คือพ่อแม่ มันถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งหนึ่งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามีการวงเล็บว่าพ่อแม่ที่ดี นั่นก็คือ พระในบ้านถูกต้องถ้าพ่อแม่ที่ไม่ดีล่ะ เป็นพระในบ้านได้เหรอไม่ได้ครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะพูดพูดเรื่องของสัจธรรมนะ ไม่ได้ไปลงโทษ อะไรทั้งใครทั้งสิ้นนะ เรากำลังพูดเรื่องสัจธรรมเรากำลังพูดเรื่องดีเรากำลังพูดเรื่องจริง คือถ้าพ่อแม่ ของใครไม่ดีแล้วจะเป็นพ่อแม่ที่เป็น พระไม่ได้หรอกครับ พ่อแม่ที่เป็นพระที่ดีได้ ก็จะต้องทำดูแล ทำทุกอย่างให้ลูกได้เห็น ว่าเป็นพระพ่อแม่ในบ้านเนี่ยเป็นยังไง นะครับ พ่อแม่มีหน้าที่ ต่อลูกอย่างไรปฏิบัติอย่างไร นะ ไม่ เลี้ยงลูกโอจนเกินเหตุ ไม่เลี้ยงลูกตามใจลูกจนเกินไป และไม่ไปเลี้ยงลูกแบบโหดร้าย ก็ไม่ได้ พ่อแม่ก็ต้องมีศิลปงศิลปะ เพื่อที่จะเลี้ยงลูก ผมเองในขณะที่พูดอยู่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกนะครับ เนื่องด้วยที่ว่าเราเนี่ยเกิดมาลำบาก ยากไร้ ก็จะต้องต่อสู้ชีวิต ทำงานทำการ จนไม่มีเวลาที่จะได้พักผ่อนเท่าไหร่นัก พักผ่อนวันละคืนละประมาณ สองสาม ชั่วโมง นะก็เลยสิ่ง ที่ทำให้ลูกเห็นตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อย นะเพราะไม่มีเวลา แต่เอาละอย่าเอาเหตุผลมาว่าเลยนะครับ พ่อแม่จะเอาเหตุผลมาอ้างว่านู่นนี่นั่นไม่ได้ เหมือนผมเนี่ย อ้างว่าไม่มีเวลาให้ลูกไม่ได้ ในสิ่งที่เราผิดก็คือผิด เราไม่ใช่พระในบ้านที่แท้จริงหรอก นะ แต่ว่าเราจะพยายามเป็นพระในบ้านที่แท้จริงให้ลูก เราจะเป็น คนดี ให้ต่อสังคม เราจะเป็นคนดีต่อเพื่อนฝูง เราจะเป็นคนดีต่อคนรอบข้าง ที่เราได้มีพันธสัญญาเป็นเพื่อนอะไรต่อกัน อันนี้เราทำได้ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกคนนะครับสามารถที่จะเป็นพระได้ ในฐานะที่อยู่เป็นฆราวาสเนี่ยนะครับ เพียงปฏิบัติ คำสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้ผมก็ คิดว่าเอาศีลข้อที่หนึ่ง เป็นการเริ่มต้นนะครับศีลข้อที่หนึ่งก็บอกแล้วว่าปาณาติบาตก็คือห้าม ทำร้ายทำลายผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยเหตุกรณีใดๆทั้งสิ้น นะ ก็จะมีคนแย้งอยู่เรื่อยถ้าหากว่ามีสัตว์ ร้ายๆที่จะมาทำร้ายทำร้ายเราก่อน อันนี้เราก็มีเหตุผลนะ ไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานสัตว์ต่างๆที่มันมีความคิด ประมาณหนึ่งที่ธรรมชาติให้มาอย่างนั้น ก็ ก็ถ้าเราไม่ไปทำร้ายทำลายมันก่อนเนี่ยมันก็จะไม่ทำร้ายเราหรอก สัตว์ทั่วไปนะถ้าเราไม่ไปฮึดไปทำร้ายอะไรมันก่อน มันก็ไม่ทำร้ายเรา นะ ตรงนี้เราก็ต้องใช้ พินิจพิจารณาว่าเรา ต้องทำอย่างไร ในขณะที่ เราไม่ทำร้ายทำลายผู้อื่นแล้ว เราจะต้องไม่ทำร้ายทำลายสัตว์ด้วย นะ แต่ในขณะที่บางคนบอกว่าสัตว์เนี่ยมันจะทำร้ายเราเนี่ยเราก็ดูเจตนาด้วยนะ ไอ้เรื่องบาปมันมีทุกคนแหละครับมันมีบ้าง มันไม่บาป นี่ผมพูดเองนะครับบาปสามัญ ที่บาปสามัญทุกคนนี้ก็เราก็แย่อยู่แล้ว เจ็บไข้ได้ป่วย นี่ก็เป็นบาปบาปหนึ่งที่เราได้ทำทำการฆ่าสัตว์โดยที่เราไม่รู้ตัว เดินก็ฆ่าสัตว์ไปเหยียบสัตว์เดินฆ่าแกกินข้าวกินปลากินนู่นกินนี่เราก็ฆ่าอยู่แล้วและเห็นไหมล่ะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นคือคุณเราก็เจ็บไข้ได้ป่วย ใช่ไหมครับนี่คือบาปสามัญธรรมดาธรรมดา อันนี้ผมยกพูดขึ้นมาเอง นะครับ เพราะฉะนั้นบาปสามัญเนี่ยทุกคนเป็นได้ครับก็คือเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ เพราะเราก็เวลาเรา เราเราคือมันมีมันมีการฆ่าโดยที่เราไม่เจตนานะการที่เราขับรถออกจากบ้านการที่เราเดินออกจากบ้านการที่เราจะไปไหนมันแน่นอนครับ มันย่อมที่จะไปทำร้ายทำร้ายสัตว์ นะโดยที่เราไม่เห็นมดมดแมลงต่างๆเล็กๆสิ่งอะไรเราไม่เห็น นะ เราทำร้ายเราเราทำร้ายโดยที่เราไม่มีเจตนาแต่มันต้องจำเป็นต้องต้องทำ อันนั้นก็คือเราก็ตอบ เราก็ต้องรับด้วยการที่เรามีการเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งมันเป็นทรัพย์ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ไม่มีใครไม่เจ็บไข้ได้ป่วยและไม่มีใครที่ไม่เคยทำร้ายสัตว์เลย มีเกือบทุกคนแม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ยังต้องมี เพราะพระพุทธเจ้าเองก็ยังมีการเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอ ใช้เวลาประมาณเท่านี้นะครับในเรื่องของ พึ่งบุญทีวีนะครับ แล้วก็วันนี้ผมต้องขอ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ใน วันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นศีลข้อที่สอง วันนี้ผมพึ่งบุญก้อยวีรพันธ์ จากพึ่งบุญทีวีลาท่านผู้ชมกันไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีความเจริญในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สวัสดีครับ